โยวันด้าโบหวัดดีทุกคนนะครับพอดีว่าผมมีโอกาสได้ไปทำ HPC หนึ่งมานะครับชัแก็คือทางด้านของมาคาสตูราเพย์ออฟเดอะมันประจําลีกซิลิอาน,นะครับแชทซึ่งบอกกันเลยว่าผมใช้เขาลงไปในรอบฟุตแชมป์รอบคัดเลือกในสตรีมเมื่อวานนะครับทุกคนก็บอกกันเลยว่าเป็น HPC ที่คุ้มค่านะครับผมแล้วก็มีความสามารถที่ดีเยี่ยมมากๆในตอนต้นภาคนี้นะครับทุกคนก็ยังไงถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับฟอร์ฟรีนะครับมาจีเดี๋ยวไปชมไฮไลท์กันเลยครับแชท เฮียมิโกโบแดงโอ้โหอุโมงค์โคตรเวอร์อะไอ้เหี้ยอุโมงค์โคตรเวอร์อะแชทเวอร์วังอลังการมากเว้ยโอ้โหเวอร์วังอลังการมากโบช่างบ่ายจะรวยไหมครับโบอลิกอสโนแมจีมีแต่พระเจ้าที่รู้โอ้โหดู

ตูราม <laughs> <laughs> Please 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 Not Content Please Not Content For Me Bob To Bob ตวนารีนี่ไงบอสนารีสโบเบตนี่ฝาก ผมยังไม่ทําในเลเวลเดมไปเดิอโดยโลมาคัดตูรามถือว่าหาช่องโอเคอยู่ไหมดี Law, here we go. I can't contain it. I'm coming out with a statement. You really changed, man. All your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth. You can say it. I'm the same. dude that got has come up from the basement. A hundred stars, a hundred weeks didn't change it. Experiments development, intelligence and patience. I'll do it all again. Go, Patalot. Yes, let's keep the good vibes. Here we go, Patalot.

เราตะโลกโคจะฟอลนายไหมจีสก so yeah, <'s> มาคัทเทลเบตละโยไอดอลไมจีเทเลเบตละโยไอดอลดูด my ฟิร์ส like your ฟร์สโก o ไมจี l e สโก มาคัดเลส s go ภูริกอศโกพาทาโร สโกมาครับเทริโก้บอยไปโก้เราตาโลพ่ออไรแชทเราหนีวันมอวินว่ะแดงเราตาโลโซโคไม่จี Versucht, <bs> แรมโกดว่ะนาธานเอกโคพารเมอร์เอนดิกลามินยามาวกาเบียลมาติเนลออ๋ีบีดีผมพลาดบีบีดีผมพลาดไหมจี เอสโกตูรามจีบ oh <Thank you. S 1> ิโกโบโอไม่กอดพรอมเมสแบงค์กิวอธิสิปัสติปาเต้คลัสตูราม ตูลามโรดแบนเยสเยสโรดแบนเดอะแบกหนึ่งเคมทุกอรลีพยยับโกเหรือมึงมาคัดตูรามเฮปิโก้กูเห็นนะ โอ้โหไอ้เฮียแลมเดลแม่งของจริงเหรอแม่งขยับโกะเด็น่ะน่ายิงเสาแรกเมกื่อกี้โกนารีโซคูดบลูม Who is your idol brother บูม วิ o ยาล์บราเดอร์แดงดุดได้ไปเล่นไฟนอลแล้วอ่ะเย้ได้ไปเล่นไฟนอลล้วเอชบ SBC นี่คุ้มค่าแล้วไหมจีรู้หรือไม่40%ของผู้ทชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดซับให้ผมต้วยนะครับ thank you ตูลามตัวทองอ่ะเฮ้ยดิสกายของจริงไหมจีถ้าเกิดเขาใช้ทีมนี้มาชนะมาได้สามวิงคือเขาโอเคนะไหมแดมแดมแดมพี่จะเข้าไปเร็วอ่ะตูลามไปตูลามแดง โดนแล้วไอ้เฮียโอ้รู้เลยว่าโดนแล,ละวะ้วอะประกบตัวไม่ดีเลยโดนล,ละเบอย์บอลเนนะ็กอาบีจีจีจีโอ้โกาอยู่ไนะอ้าว ขังกิวไหมจีเฮียวอเตเกมไหมจีสอรี่ฟอร์ยูอ่ะโบรถแม่มันต้องยิงขวาดิเดมเดมหดจัดอู้เฮ้ยเฮ้ยปากเลยหมดเลยไอ้เฮี้ยฟันตรงฟันใดที่อะไรเลยหมดเลยไม่เข้าเลย พูลบอล daddy damn เฮ้ยไปโกโบเฮ้ยไปโกโบ maybe alright go g g chat ผมไม่คมนัดเนี้ยครับจริงมันสู้ได้เว้ยแต่ผมไม่คมไม่เชียผมเสียง,ง่ายไปด้วยประเด็นนะแดมผมยิงสิบหกครั้งเขายิงห้าครั้งไอ้เฮียยิงห้าเขา โอ้ไม่ก็ผมยิงเขา16ครั้งอะ่ะเขายิงผม5ครั้งเขา5อะไรซัดมาดูเดบเจอใครก็เป็นะู้เนี่ยทีมฮอลเวิร์ดอ,อาร์เก้ผมบอกแล้วว่าอาร์เก้มันมีบางอย่างที่แบบมันแปลกๆเว้ยคือมันเก่งไงฮะอาร์เก้โกลาตะโล บูมตูลามำ l เฮ้ยบุริกอดเยสเยี hey! yes! ิยมโกโบเฮ้ยสี mm ่วินตีเมอร์ว่ะเปล่าวะเย้สี่วินฟุตแชมตีเมอร์เว้มาคัดตู้น้ำผมว่าโอเคนะเล่นมาทั้งหมด5แมตช์ส่วนร่วมกับประตู11ลูกแมจี8ประตู3มแมตช์ซีแชท WBO